สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมซิกดินยา เป็นคุยแล้วมันเล่นมาแล้ววันนี้อยู่กับเกม cookierun Tower of Adventure นะครับ เสียงดังทำไมข้างบ้านบอก ไม่เสียงดังทำไม ไม่รู้เหงา วันนี้ทีมเราก็จะมีซอยปีกเข้าลายสองแล้วก็กีตาร์ล็อกสตาร์วันนี้เราจะมาลงเหรียญระดับสาม
มึงดียังไงไอ้เหี้ย
ด้วยบอสที่เจอก็คือ ฟอรัส
ทำไปทำเหี้ยอะไร
เลยนะครับ
ทำเพื่ออะไร
เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมวิลันที่เปิดกาชา artifact อะไรพวกนี้
ทนตีนไอ้สัตว์
เพื่อเกมใหม่นะครับ ของที่ได้ก็ ป้า ป้า ป้า
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย
ของได้ดี ได้ทอนทองมา อุ้ยได้ได้ตาทองเมื่อวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันนะไปครับบ๊ายบาย